สวัสดี FC ชาว X-Ray Channel นะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางกันไปที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ โดยการตะลอนทัวร์2ล้อวันนี้นะครับ เราจะออกไปตรงบริเวณวัดถ้ำสหาย แล้วก็วัด ภูทองเทพนิมิตรแล้วก็วัดภูหินร้อยก้อนนะครับ โดยทริปนี้นะฮะจะเป็นทริปที่เดินทางระยะสั้นๆนะครับ รอชมและรอติดตามกันได้เลยนะครับ วัดถ้ำสหายเดิมเป็นที่ตั้งทัพสมปองของเขตงานลาติน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขตงานภูซาง บริเวณด้านหน้าถ้ำจะเป็นเนินใหญ่ มีปล่องแสงจากยอดถ้ำ ทำให้ถ้ำส่องสว่างตลอดทั้งวัน โดยมีน้ำซับใสสะอาดไหลออกมาจากก้นถ้ำ เข้าใจว่าจะไหลลงห้วยสัมภาษณ์ เดิมที่ตั้งถ้ำแห่งนี้เรียกว่าทับสมบูรณ์ เหตุที่ได้ชื่อนี้เพราะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการกินและอาหาร มีเรื่องเล่าว่าบางวันสามารถหายิงหมูป่าได้ถึง2ตัวซ้อน ส่วนปลานั้นก็สามารถจับได้เป็นแกลลอนแกลลอน ส่วนเห็ดบดหรือเห็ดขอน เวลาเก็บแต่ละครั้งต้องเอาถุงปุ๋ยใส่ เพราะมีจำนวนมาก ถ้ำแห่งนี้เดิมใช้เป็นสถานที่อบรมการเมืองและฝึกอาวุธ หลักสูตรเร่งรัดให้แก่มวลชนพื้นฐานชายแดน และยังใช้เป็นโรงพยาบาลด้วยในบางครั้ง เมื่อสหายสมปองเสียสละการซุ่มโจมตีของศัตรู ก็ได้มีการจัดพิธีไว้อาลัยและเก็บอัฐิของสหายสมปองไว้ที่นี่ จากนั้นจึงได้เรียกทัพนี้ว่าทัพสมปอง ต่อมาพวกชาวบ้านขึ้นภูมาล่าสัตว์ ได้พบเห็นร่องรอยของสหายบริเวณถ้ำนี้มากขึ้น จึงพากันเรียกว่าถ้ำสหาย จนกระทั่งในปี 2526 ถึง 2527 มีพระธุดงค์องค์หนึ่ง ได้เดินมาธุดงค์ในบริเวณป่าแถบนี้ และได้พบอัฐิสหาย และสิ่งของพวกสหายซุกซ่อนไว้ในถ้ำแห่งนี้ พระธุดงค์องค์นั้นมีความพอใจจึงได้ปรากฏปฏิบัติธรรม และสวดอุทิศส่วนกุศล แล้วจึงนำอัฐิสหายสมปองมาโรยลงในทางเดินจงกรม และได้ไปขอจดทะเบียนชื่อวัดนี้ว่าวัดถ้ำสหายธรรมจันทร์นิมิตร ซึ่งความหมายชัดเจน และเป็นตำนานเล่าขานสืบมาจนถึงทุกวันนี้
Open your eyes.
ครับตอนนี้เราก็ได้จอดพักกินข้าวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับ ซึ่งร้านจะอยู่บริเวณทางลง เขาวัดถ้ำสหายนะครับ ซึ่งเป็นทางต่อไปที่จะเราไป ที่วัดภูทองนิมิตรนะครับ สถูปเจดีย์ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ บอกเลยว่าสวยงาม บนสุดของสถูปบรรจุอัฐิและเกศาของบูรพาจารย์ 14 องค์ อริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งแดนสยาม อันได้แก่ อัฐิหลวงปู่มั่น เกศาหลวงปู่ตือ อัฐิหลวงปู่เทศ เกศาหลวงปู่ชอบ อัฐิหลวงปู่ขาว อัฐิหลวงปู่เขียน อัฐิหลวงตามหาบัว อัฐิหลวงปู่สิงห์ทอง อัฐิหลวงปู่เจี๊ยะ เกศาหลวงปู่ชา เกศาหลวงปู่ล่า อัฐิหลวงปู่เพียร เกศาหลวงปู่ลี เกศาหลวงปู่ประสิทธิ์ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนเชียงคำ หนองแสง จังหวัดอุดรธานี ถ้ำสาริกานะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พุทธรูปจำลองของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งผมก็ได้เดินเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ แต่ไม่สามารถเข้าไปทางด้านในได้นะครับ เนื่องจากเป็นองค์พระพุทธรูปจำลองและไม่รับการอนุญาตอย่างชัดเจนนะครับ จึงไม่กล้าเข้าไปนะครับผม และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบการเดินทางเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ X-Ray Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ